สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เล็กน้อย ซึ่งการติดตามเล็กน้อยนั้นเนี่ย มันทำให้ผมมีความสุขมากเลยนะครับ การติดตามแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ทำให้ผมมีความสุขแล้วล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจหัวใจดวงน้อยๆของผมด้วยนะครับ และคุณสามารถเข้าร่วม Discord ผมได้ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารและคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่าจะพาคุณไปไหนได้ด้วยนะครับ แล้วก็
อย่าลืมเข้าร่วม Discord ผมด้วยนะครับ
เอาล่ะ ผมเสียเวลาคุณมามากพอแล้ว ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่โรงงานผลิตหิน เอิ่ม จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถทำโรงงานผลิตหินใหญ่ขนาดนี้ในช่วงต้นเกมได้หรอกนะครับ คือมันเป็นยังไงโรงงานผลิตหินท้ายเกมอะคือคุณต้องมีทรัพยากรที่เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆเลยแหละถึงจะทำแบบนี้ได้ ว่าแต่เครื่องมันพังหรือเปล่า เออ ช่างมันเถอะ ไปดูอันที่ง่ายกว่านี้ดีกว่า ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ย เราควรที่จะดูก่อนนะครับว่าหินเนี่ย มันผลิตมาจากอะไร ซึ่งไม่เหมือนกับ Minecraft แน่นอนครับ ถ้าหากลาวาเนี่ย มันไปโดนน้ำเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหินที่ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าหากน้ำเนี่ยมันไปโดนลาวา มันก็จะกลายเป็นหินที่สามารถใช้งานได้ง่ายใช่ไหมล่ะครับแล้ววิธีการทำฟาร์มหินทำยังไง
เออเออมีคนจมน้ำ
easy มากเลยครับ ก็แค่วางหินแบบนี้ แล้วก็ขุดหินแบบนี้นะครับ แล้วก็วางตักตักเหมือน Minecraft เลยนะครับ เออ โอเคครับ แล้วก็ขุดตรงนี้ออก แล้วก็วางลาวา โอเคนะครับ เมื่อลาวามันไหลลงมาแล้วก็ให้ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อุดน้ำออกนะครับ เออ อุดน้ำ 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 โอเค แล้วหลังจากนั้นครับก็ขุดหินครับ รอให้ลาวาเนี่ยไหลลงมาก่อนครับ แล้วค่อยวางน้ำนะครับ เออ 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 ผิด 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 เฮ้ย ลืม ลืม อุดน้ำก่อนครับ แล้วค่อยทุบหิน รอให้ลาวาไหล แล้วก็วางน้ำครับ อุดน้ำ ขุดหิน รอให้ลาวาไหล แล้วก็วางน้ำครับ วนซ้ำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งวัตถุดิบก็หายากนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ย คือมันค่อนข้างทำยากนะครับ เพราะว่าลาวาเนี่ยค่อนข้างหายากเลยนะครับ โดยเฉพาะในเวอร์ชัน สองจุดสามจุดหกหนึ่ง เนี่ย เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเวอร์ชันเนี่ยมันหา ไม่ใช่สิ มันหา ถ้ำลาวาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แล้วเขาก็แก้บั๊กทะลุมองทะลุกำแพงหาถ้ำลาวาเนี่ยเขาแก้ไปแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งมันทำให้ถ้ำลาวาเนี่ยหายากขึ้นแบบเยอะมากเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ และคลิปนี้สอนให้รู้ว่า ขุดเหมืองหาหินดีกว่าทำฟาร์มหินแบบเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปทำฟาร์มหินเหมือนเดิมดีกว่าครับ